สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ในรายการหิวยามดึกครับ ของเซเว่นครับมื้อนี้ ต้มมาม่า ได้มาม่ามาสี่ห่อ กับไข่ ขนม เยลลี่
คนละจักบาทเนี่ย
ฮะ
คนละจักบาท
ทั้งหมด
40 30 70ของกูนี่10 บาทแยกออกก่อน
ครับ
ตัวนี้ 40 30 70 35 บาท
อืม
ยังอีกล่ะเอาอีก
ต้มมาม่าครับวันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ใส่ไข่ไปแล้วครับใส่ไข่แล้ว
เอาละครับช่วงนี้ครับมาอยู่กับช่อง สวัสดีครับ
มา
ครับวันนี้กับเมนูเก่าเมนูเดิมครับเพิ่มเติมคือหอใหญ่
แกะเครื่อง เบิดเลยสีคู่บา
เดี๋ยวใส่บรถ
จะส้มไหมเนี่ย
มีส้มหรอ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในรายการแดกได้แดกดีครับ น้ำกลัวมันหลายคน
ยังไร
เข้ามา
อีกแล้ว
ทัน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  ทันทัน
หกสูง
เห็นความสวยแล้วครับ
เปิดแดงตาเลย
นี่ครับ สองตัวครับ180คนญี่ปุ่นไหม กินแล้วนะครับ เคยเบิ่งการ์ตูนเหรอการ์ตูนญี่ปุ่นไหม
จะกินแล้วนะครับ อืม
ตัวน้ำก่อนเนี่ย โอ้โห ผมคุยด้วยดีครับ พี่น้องแมว
คักเลย
อึ่งเผาครับ
โอ้ยเล่นไว
สองตัว 70 บาทครับ
คักเลย ไปซ้ำนี้แหละ